ถ้าคุณน็อกเลโก้นี่แสดงว่ากูโคตรบาปเลยเนี่ยเออไอ้เหี้ยน็อก เอ้
ไปซุปเบอร์หนึ่งหน่อยดิ
ย
ตามมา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 
ขวามือ ขวามือทีม ไอ้เหี้ยตามมาแต่เดี๋ยวไม่เข้า
เข้าไปแล้วดูเลือดกูดิกูวิ่งออกมาเลย
โกดังสามกับ มาเหลืองน็อก
น็อกสองน็อกสอง
หมดปะ
ไม่หมดไม่หมด
ด้วยกูด้วยเนี่ย
ขอโทษ
มาแล้ว
โอ้โห
ทีมกูหายไปไหนก่อน
นี่ไง
กูกระโดดนินจาอยู่ข้างบน
กูวิ่งออกซ้ายไปอยู่
ไอ้เหี้ย
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ทำไมเกือบเหมือนกันเอ้า
โอ้ย RRQ
คนนี้โหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น D2E ทำได้ดี
ดี
D2E
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ย
เป็นไรกันแล้วดูเป็นไรกันแล้วดู
อ่ะเฮ้ย
โอ้ยเฮียตีหนึ่งแล้วโกดังสาม
ผมไปนั่งดูมาคือตอนนี้คือไวเปอร์นี่รุ่งเรือง
มาตายหนึ่ง
โอ้เจอไวแต่กูรู้สึกเจอไวเปอร์เมื่อวานนี่คือลุ่งลิ่งเลยนะ
ไอ้เฮียมันกดออกเลย
ถึงกับกดออกอะไอ้เหี้ยดีแล้วที่มันกดออกอะถ้ามันไม่กดออกอะลุ่งลิ่งหนักนี้
โอ้ยอยากจะไฟอ่ะ
เจ็บมากทีมโกดังซ้าย
แต่ไม่มีปืนอ่ะ
เอาเหรอ
ผมพร้อมมีผมมีไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย กดไว้เลย ผมออกจากคอนไม่ได้วะ
ไม่ออกไปได้ก็รอให้ขึ้นใช่ไหม
Okay.
อืม
สองหนึ่ง สองสอง
เฮ้ย ต้องเดินเกมต้องเดินเกมว่ะเดี๋ยวเนี่ยอยู่กับกูอยู่กับ ผมตัวนึง
Enemies ahead! Enemies ahead!
ของชั้นนี้ตัวหนึ่ง โอ้ยเฮียโอ้ยกูโดนใครเคาะ ไอ้สัตว์เอ้ยกูตายเหยียดลูก กูดังฝามดึงขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮียมันเห็นกูน็อกไอ้เฮีย
แต่ทีมเราดูไม่ค่อย
มันเรียกเพื่อนแล้ว
ผมมาแล้วพี่บาสช่วยได้เปล่าตรงพี่อ่ะ
ตรงไหนเคาะตรงไหนเคาะ
โกดังสามกับ มาเหลืองน็อก
น็อกสองน็อกสอง
ตรงพี่ช่วยได้ฮะพี่บาสผมมาละ
มา ได้มาร์คเหลืองเขาผมน็อกพี่
โอเคโอเค
ปิด
ก็ดังสามน็อกไปอีกหนึ่งคนอ่ะ
อ้าว
มียาไหมพี่อ่ะ
มาร์คเหลืองตัวหนึ่ง
มียาไหมอ่ะ
ไม่มี
มีกระสุนส้มไหมผมดี
ไม่มี
ออกไปออกไป เฮ้ย
เดี๋ยวมึงออกไปเก็บของ ไอ้เหี้ย
มันยังไม่หมดโอ้โห
เฮ้ยไปปิดโกดัง3ให้หน่อยดิไม่รู้ว่ามันมี2ตัวหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Okay.
พี่บาสไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเขาเดินงานมึงนั่งเก็บของไอ้ที
มาชิดโกดังหน้านี้นะ
ปิดให้แล้วปิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยสัตว์
เฮีย
หลบแล้วหลบแล้ว
น้องยัง
กูอะเนาะ
ชุบได้ชุบได้
ผมวัดเอง
ไหนวะโกดังสาม
พี่ดีดึงให้หน่อยพี่มึงยิงฟรีเลยเอิญเพื่อนมันอยู่นอกโกดัง
ฮะ ดึงอะไรพี่ดึงไม่ได้ อยู่คนละที่กับพี่ตอนนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมตัดเลย
เอาเสียจะเชื่อ
เดี๋ยวนะ
เว้ย
เมื่อกี้พี่ดีพูดว่าอะไรนะกูหูเพี้ยนหรือเปล่า ถ้ากูน็อกเลดโฟนอีกแสดงกูโคตรบาปแล้วเนี่ยเออไอ้เหี้ยน็อก ตัดเอ
ไปชุบเบอร์หนึ่งหน่อย้ดิ
ย
เบอร์หนึ่งล็อก3แล้วไปชุบหน่อยเร็ว
เชี่ยเคกูจะตายไอ้ทีม
เห็นไหม
ใครจะวิ่ง
โอ้โ
เรียกชื่อกูคนแรกกู
ใคร
ห
พูดแค่นี้แหละ
เหลือจะเชื่อเมื่อวานกูก็โดนเลดโฟนวันนี้กูก็โดนเลดโฟน โกหกขอให้โดนเลดโฟนเรียบร้อย
ที่นี่มีคนนะ ที่มันยิงบาร์ที่นี่ใช่ปะ
ใช่พี่
มีคน
จอดล่างนั่นแหละ
ขับรถเหี้ยแม่งเอารถถังมาเล่นอยู่เนี่ยขับรถไล่มันได้นะเอารถถังมันไปยิงรถถังมา
ได้เนี่ยกำลังมารถที
เอารถถัง ขี่รถถังเป็นนะ
เฮ้ยกระสุนเขียว0-0อ่ะ
ไม่เนี่ยเอ้ยมันไอ้รถถังคุณตี้หรอมันยิงกันอยู่ เสร็จโจรอ๋อเนี่ยแหละมันอยู่ตรงนี้ ตรงช่วงมาฟ้า ยิงอยู่
มันยิงอยู่ไหน
มาฟ้ามาฟ้า หน้ากูตัวหนึ่งเอิญ บ้านกูละ ไปบ้านด้านหน้าละ บอดปะวะ เอาบอดไหวเชี่ย
แล้วมึงจอดทำไม ชิคกี้พายโอ้
แต่
อ้าว
ใครพี่คุยใคร
วะ
นี่ผม
มาฟ้า
วะพี่บาส
เล่น
ลองดู
กับเอิร์นนี่ตลอดเลยวันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมนึกว่าทีม <laughs> อุ้ย
ไอ้เหี้ย คิดเหี้ยอะไรไม่ออกเรียกกูตลอด
<laughs> มึงก็เหมือนกัน เจ็บมากอันนี้ หมด
เปิดเฮ้ยมันหมดเลย
หมด
<laughs> หมด <laughs> หมด
มีเป่าไออาร์เหลือไหม รวยอะตอนนั้นอะ
รู้จักล่ำซำไหมตรงเนี้ย
ชนกูแล้ว
เฮ้ย รถในฝัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวดูสีรถผมนะจะออกตัวมาจากไอ้โฟกอ่ะพี่
<laughs>
เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ
สุดจัดขับเลยทีม
คูณแปดคูณแปดพี่
ขับเลยขับเลยพี่คุยปั๊บอ่ะ
ตอบแล้วคูณแปด
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาเอ้ยแป๊บนึงทีมเราด้วย สั่งอาหารแบบหิว
เฮียรถแม่งแรงเกินสะบัด เฮ้ยมีคน
เหมือนไม่มีแล้วเอ้ย
มี
มี
วิ่งอยู่ไอ้เชี่ยชั้นหนึ่งเลย
ชั้นหนึ่งด้วย
ใครวิ่งไปแล้ววะน่ะ
เออใช่เออ ตามไม่ทันหรอเพื่อน
น้องหนึ่ง
เฮ้ยมันตายมันตายดัก
ปาไฟปาไฟดักไว้ปาไฟแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ียเฮียมันลามจังเร็วจังวะ
โอ้ย
ไม่ทำไมมันลามเยอะจังวะ
เออ
ป้าตรงบันได
กูเกือบตาย
บ้ามันไหลมาจะถึงหน้าบ้านแล้วนะเนี่ย
เออ
เชี่ยเอาไงเนี่ยขึ้นไปก็เสียเปรียบไอ้ยตายแล้วหนึ่ง นี่ก่อนเผื่อได้
หาเนตก่อน กบเกิดเลย
เฮ้ยล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งปะ
ล็อกอีกหนึ่ง
เฮ้ยเดินขึ้นได้นะ
ไปดิไปดิเอิญ
ปิดปิดปิด
เอาไปอีกลูกหนึ่ง
มา
ตามมาเลย
ไม่มันปาไฟอีกแล้ว
โอ้ยไฟอีกแล้ว ของรอน
คนไฟบินเลยปะล่ะ
ไม่น่าถึง
โอ้ยทีมมึงเอาเลย
นี่เดี๋ยว
ถอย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 
พวก
เฮ้ยมันนอนอยู่ข้างบน
เฮ้ยฉัน
ไอ้เหี้ยอีกชั้นหนึ่งนี่หว่าไอ้สัตว์
พี่ดีข้างหลังพี่ดีอีกตัวหนึ่ง
ดูแล้ว
เนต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 
ตามมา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 
ขวามือ ขวามือทีม ทีมเออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยตามมาแต่เดี๋ยวไม่เข้า
เข้าไปแล้วดูเลือดกูดิกูวิ่งออกมาเนี่ยไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
แต่ไฟตรงบันไดแม่งยาวจริงด้วยมันปาสองอัน
เออไอตอนที่กูโดนกับมึงเนี่ยกูวิ่งออกมาหน้าประตูบ้านแม่งยังโดนอยู่เลย
ตั้งแต่บันไดยันหน้าบ้าน
ถึงตอนเนี้ยกูยังคิวศูนย์อ่ะตึงไหมล่ะกินไก่ไร้คิวอ่ะ
ผมเห็นออนไลน์ทวินตี้โฟอยู่แต่ไอ้ใบยิงผมก่อน
มีรถขับอยู่ตรงนี้
มาทีมเดี๋ยวเข้ามา
มันมีรถขับมา
เฮ้ย ไปพี่
จะน็อกแล้ว
มันคำหาปะวะ
ใช่
โอ้ยเฮีย
เยี่ยมันจอดหน้าเรา
จะน็อกหลายตัวเลย
เนี่ยมันขับชนวะ
หายพี่ดิ
เยี่ย
หมดปะ
ไม่หมดไม่หมด
ด้วยกูด้วยเพื่อน
เอาหมดปะ
กูมาแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทีมกูหายไปไหนก่อน
นี่ไง
กูกระโดดนินจาอยู่ข้างบน
กูวิ่งออกซ้ายไปอยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูจะอ้วกไอ้เหี้ยอยู่บ้านเดียวกันแท้กูยิงไปสามเพื่อนกูยังไม่เติมเลย
ฉายเดียว ฉายเดียวเหรอฉายเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่เติมไม่ลงเติมเลยว่ะ คนจะไป อีกก็ต้องไป สวัสดีอาร์มครับพี่สวัสดีครับ
เชื่อไม่อยู่แล้ววะ
มี
เข้าไปแล้วปะ
มันอยู่ไหนพี่ดิ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว ชั้นสองชั้นสอง
ผมเน็ต
อ่า ไปดีทิ้งไฟกันให้กูด้วย ไปหมด
หมดปะ
หมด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 
ตายเลย
<laughs> ทิ้งปืน flare gun ให้ด้วย
เฮ้ยรถมา จอดแม็กลาเรนปะ
ไม่แล้วพี่
ไอ้เหี้ย อ๋อเหรอ
อืม บ้าฝากเติมน้ำมันน่ะ
เพื่อน
อืม
ขอมาเลยเด็ก
นะ ตอบให้แล้ว ตามทาง
อืมเอาอะไรออกดีวะเนี่ย แฟร์กันกำลังมาสักครู่
Run run ลีน
นี่ รถอยู่นี่สองคันเนี่ยมีคนเปลี่ยนรถปะ
Enemies ahead!
ไม่รู้
เดี๋ยวผมรอประกันแป๊บ
เออใช่ใช่มีคนขับรถอยู่
เดี๋ยวผมไปลุย
นี่
แป๊บนึง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
เพชรซิ่งว่ะเลย
บนนู้นเลยเหรอ
ใช่
เนาะ
สองตัวเจอละ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยววิ่งมาดักแม่งก่อน อุ้ย
มันอยู่ไหนอะ ผมขับรถไปซัดมันได้ปะ
Enemies ahead!
อยู่ตรงที่ mark เลย
มามันน็อกไปแล้วอะ
ไม่ละ buggy ก่อนอันนี้ขับออกมาอ๋อเห็นแล้ว
เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนอะมันล็อกกระเป๋า
รู้ผมอ่ะพี่
หมด
ไอ้เหี้ย ทางตรงกันไหมล่ะ ทางตรงกันไหมล่ะ ฮึบ
นี่ เฮ้ยเฮียหน้าผมมีคน
เฮ้ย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 
ใครวะ อ้าวกูไม่เห็นมึงเว้ยไม่เห็นคนขับ
โหซัดไปสักครึ่งหลอดเลยไอ้เหี้ย
นี่กูตกใจกูมึงมาดูไลฟ์กูดิกูมองไม่เห็น
เหี้ย
เห็นปะ กูเหวอเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมหน้าผมมีคนบ้างเดียววะ
เนี่ยมึงดูดิมึงดูไลฟ์กูดิ
ไอ้เหี้ย รถจี๊ปไปตัดรถจี๊ป
ไอ้ทีมยายฟัด ไอ้เหี้ยคน
เว้ยรถจี๊ป
เฮ้ ย
โอ้ยเหี้ยที่นี่มีคน ที่นี่มีคนที่นี่มีคน
อ่ะเป็นเนี่ยล่ะมึงกับกูสุดท้ายวิ่ง
เออ พวกผมไม่มีรถนะพี่เจอคนกันพอดีเลย
ตอนยิงรถระเบิดเลย
เจอคนกันพอดีเลยเหรอ แรงจัดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
คนเยอะเลยตรงผมอ่ะ
ได้นอนยังสะบัดนอนแล้วฮะนอนแล้ว อืม
อยู่ไกลๆด้วยตัวหนึ่ง
อยู่เยอะซะด้วย
อยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง
Marked a location.
พยานมาซ้ายๆดิ
โอเค อืม
ปิดล้อม
เฮ้ยมันอยู่นอกวงนะเว้ย
เสร็จแล้ว
สองคนเลยสามคนเลยมันมีทั้งหมดสี่ตัว
มันปั๊มยาเด่นปั๊มยาอยู่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่อยู่นี่
Enemies ahead!
สี่คนเลยสี่คนเลย
น็อกหนึ่ง
ไอชุดฟ้าบ้านที่นอกอะ
เออชุดฟ้า ทีมอยู่ในป้อมนี้หน้ากูโอ้
ถ้ามึงไม่ชุบกัน นะ
Enemies ahead!
ยไอ้เหี้ย
ป้อมน็อกป้อมน็อก
ซ้ายซ้าย
Watch out!
หลังต้นไม้พี่บาสน็อกเท่าไหร่
เล่นก่อนได้นะ น็อกสี่
ยิงศพหลังต้นไม้อยู่
สวย
ตาย น็อกสี่ โอ้ยขอบคุณดาว30 ดวงนะครับคุณพรขอบคุณครับคุณพรเข้าไลน์กลุ่มแล้วยังคุณพร สวัสดีครับน้องกมลเดชสวัสดีครับ โรบักกี้ว่ะ บาส
เออ
เออเฮ้ยเหลือคันเดียวแล้วใจเย็น มันเหลือ4 คนเลยนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวอยู่บ้านนี้ให้
ได้ถ้าผงล้มมีทีก็เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ
พี่วัดพี่วัด
เฮ้ย หลบแล้วหลบแล้วกูหลบได้
ไอ้เหี้ย แม่งยิงกูแต่โดน
อ้าว มันยิงกันเองเหรอวะ
อีกตัวหนึ่งสวน ไม่โดนอีกตัวหนึ่งสวนพี่วัด
เฮ้ยเจ็บ เจ็บ
Enemies ahead!
ขาดเม็ดเดียว
มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเอง เหลือตัวเอ้ยเหลือสองเหลือ
ก็
มัน
ตัวเดียวละ
ยิงโดนละ
ต้องเดินวะ
เฮ้ยมันน็อกอยู่ตัวหนึ่งพี่ที่ไปจัดเอาเลยมันเหลือตัวเดียวตอนเนี้ยอยู่ในสโมกเลย
ใช่มันเหลือตัวเดียวละ ตาย
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่อยู่ไปอยู่ในไหนกันหมด
โอ้ยโดนกูสวนเฉยเลย
กูรู้แล้วทำไมเผ็ด เนื้อกูกวาดพริกมาละ
เอาเลย